โดยยังไงอ่ะ
โอ้เด็กขยันเรียน
น้อย
อ่า
ไม่รู้หรอกสีออเรนจ์อยู่ไหน
โอเคครับประมาณนี้ครับผมรีวิวให้ดูก็ไม่เคยได้เหมือนกันเคยแลกแต่เมื่อก่อนแลกโดเรมงโดเรมอนอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้ดูมีสาระจริงๆใช้ได้ ใช้ได้จริง โอเค bye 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 ก่อนลูก
โดยยัง
เย้มีโต๊ะเป็นของตัวเองว่ะ ไม่ต้องมายุ่งโต๊ะป้าแล้วเนาะ
โดย
โต๊ะอเนกประสงค์เราอ่ะ ไม่ต้องยุ่งโต๊ะป้าแล้วใช่ไหม อย่างตึงว่ะเฮ้ยแล้วมันเรียงอย่างนี้ได้อะเนี่ย อ่ะดีเลยแล้วเราก็จะนอนกันที่ไหนล่ะทีเนี้ยเอาแล้วหาเรื่องจริง
โอ้ย
นอนกันตัวแฟบรีบอ่ะ
ตอนจะนอนก็เก็บไหม
เขาจะไม่ให้เก็บอ่ะเด็
ไม่เก็บไม่ได้หรอกมันมันโตไม่เจ้า
อุ้ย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 ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
หาสีออเรนจ์ไม่เจอนะเครียด
บายบายก่อนเร็ว
ไก่
นี่โต๊ะใคร
จาม งงง
โต๊ะของใครครับ โต๊ะของใคร
งนักโก
นักโกโต๊ะนักโกมองด้วยดิ โต๊ะของหนูครับ ไหนชอบตัวไหน โอ้ ดีว่ะมันสนิทดีนะแบบไม่มีลบไม่มีคมไม่มีน่ะน่ะน่ะดูดูดู
ปีนไม่ได้นะ ปีนไม่ได้นะแม่เก็บนะถ้าปีน
ไม่ ไม่ไม่รอหรอกจริง มาทายกันว่าโต๊ะนี้จะอยู่ถึงเดือนไหม วันนี้วันที่สี่ธันวานะ อ่ะดูกันวันนี้สี่ธันวาเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันจะอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหรือว่าสองห้าสองแปด
แข่ง
จะเก็บแล้วนะ
วันนี้ปีสองแปดหรือสองเก้าอ่ะสองห้าห้าห้าแปดป่ะ
แข่งไหนไหน
ห้าเก้า เฮ้ยห้าเก้าแล้วเด็ใช่ป่ะ
ห้าหกแปด
เออย้อนยุคว่ะหกแปดถูกแล้ว อ่ะไงเก็บแล้ว
ไม่จะรู้เก็บไงวะ
เอ้ามันก็พับตามข้อนั่นไงก็พับไล่ข้อลงมาเลย
อ๋อ
เออหุบลงมา ได้ไหม ไหนดูดิ หดมันลงมาได้ไหม เออนะตัดเดินดันดันดันมาเออทีละทีละข้างต้องเอาหักนี้ลงมา แจ๋ว
น้องโมถอยหมั่นไส้ละ
นี่ ทำอย่างงี้ดันปุ๊บอย่างงี้ ปุ๊บแล้วก็พับลงมาอย่างงี้ปุ๊บ
เอา
แล้วก็นี่พับอย่างงี้
ดู
พับอย่างงี้ปุ๊บ เออถอยแต่ทำเองมันก็ใช้แรงอยู่นะเนี่ย ก็พับลงมาอย่างงี้เรียบร้อยก็ อ๋อจริงๆต้องพับอันนี้ก่อนป่ะเอาเลยว่าพับอย่างนี้ได้เลย
เห็นแล้วแหละว่าตรงนี้ไง
ว้าวเฮ้ยดีว่ะแล้วก็หิ้วไปเลยแบบนี้ใช่ไหมอ๋อนี่คือที่หิ้วเนาะเฮ้ยดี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 
อืม ไปปิดก่อน
โอเค อ๋อมีที่ปิดด้วยเอ้ยดีว่ะ เฮ้ยดีนะเนี่ยนะพกไปปิกนิกได้เลยไปตั้งตี้ใครอยากชวนตี้ได้เลยนี่ไปตั้งตรงไหนก็ได้
ไว้บนนี้แทนแล้วกัน
อะไรนะ
ให้มันเขียนบนนั้นแหละ
เขียนวันนี้เหรอ
เออ
<laughs> จบเลยอ่ะเขียนอย่างนี้นะ ฉันว่ามันต้องกระโดดขึ้นมาเหยียบบนนี้แน่เลยวะ
จึงโดนอ่ะ
ทำดีๆนะเหยียบหักแน่ห้ามขึ้นมาเหยียบบนนี้นะลูกโอเคไหม
ครับ
จริงอ่ะ
ครับ